ตอนนี้ผมจะใช้ Gmail เป็นหลักอยู่แค่ Account เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะใช้อีก Account หนึ่งที่เป็นของ Hotmail เนี่ย แต่ว่าต้องการที่จะใช้เพียงแค่แอปเดียว แต่เอาสอง Account เนี่ยมารวมกันเนี่ย มันก็พอมีวิธีทำได้อยู่นะครับ คือผมใช้แอปของ Microsoft Outlook นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทำการติดตั้ง คือมันชื่อว่า Outlook ก็จริงอ่ะ แต่ว่าเมลเนี่ย เราใช้เป็นของ Hotmail ได้นะครับ Getting Start นะครับ ในเครื่องเนี่ยมันมีเมลอยู่แล้ว มันก็เลยเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นแบบนี้ก็ก็ไปใส่ข้อมูลของเมลเองนะครับ ไอตัว jfood สอง at hotmail เนี่ย ผมเดาว่ามันมาจากตัว OneDrive นะครับ ก็คือแอปนี้ คือมันมีแอปนี้อยู่ ผมก็ทำการกด add ไปเลย คือมันมันลิงก์ถึงกันน่ะ มันมองเห็น มันก็เลยเด้งมาให้นะครับ แล้วก็มันบอกว่า Would you like to add another account นะครับ ผมก็จะกด continue คือผมจะเพิ่มเข้าไปอีก account หนึ่ง แต่ว่าเลือกเป็น add Google นะครับ มันยอมให้ใส่ Google ได้ ก็คือผมก็จะเอา Google ใส่รวมกับ Hotmail นะครับ แล้วก็แตะคำว่า jfood สาม ที่เป็นเมลของเรา มันก็จะเด้งบอกมาว่ามันจะต้องเข้าถึงอะไรยังไงบ้าง ข้อมูลของเรานะครับ ก็เราต้องอนุญาตให้แอป Microsoft Outlook เข้าจัดการเมลของ Google ได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิทธิ์ที่เราจะต้องกำหนดเอง คือถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้อง allow อันนี้ผมกด allow ไปก่อนนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของเขา ว่ามันต้องใช้สิทธิ์ เราต้องให้สิทธิ์อะไรมันบ้างนะครับ อันนี้สคริปต์ไปก่อน อ่า ตอนนี้ก็คือเป็น Hotmail ผสมกับ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนมันจะเป็น All Account ส่วนด้านซ้ายอะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีแยกกันแล้ว อันนี้คือ Hotmail jfood สอง at hotmail นะครับ อันนี้คือ Google อ่า มันก็ฟิลเตอร์ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สองเมลรวมกันเลย ไอ้สอง Account เนี่ยแหละ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใน Google เนี่ย มันก็จะมีการแจ้งเตือนมาแบบเนี้ย Microsoft ได้รับสิทธิ์เข้าถึงบัญชี Google ของคุณนะ มันจะมีการแจ้งเตือนมานะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ เราก็ต้อง เดี๋ยว เราก็ต้องยอมให้มันใช้สิทธิ์นี้ไปนะครับ อย่าไปลบ อย่าไปขัดจังหวะมันนะครับ ก็คือถ้าเราไปกดปุ่มแดงข้างล่างที่เป็นกากบาทเนี่ย ก็คือเราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าใช้สอง Account รวมกันเนี่ย ใช้ Google ใน Hotmail เนี่ยไม่ได้ ในแอป Outlook ไม่ได้ พูดผิด ถ้าเราไปกดกากบาทเนี่ยมันจะดีดออกเลย อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังจะทำอะไร เราก็กดจำได้นะครับ ฉันทำกิจกรรมนั้นเอง นี่ เรียบร้อย คุณเพิ่งยืนยันว่าเป็นคุณ นี่คือเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ ในการที่จะใช้ Outlook ต่อไปเราก็จะใช้ Outlook ตัวเดียวก็ได้ ใช้ Outlook แทน Gmail ของเดิมไปเลยก็ได้ แอปของมันนะ โอเคครับ